สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ 9 มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจและกดติดตามให้นุ้ย ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ลมหนาวที่ปกคลุมภาคอีสานตอนบนอ่อนกำลังลงอีกค่ะ ทำให้ทุกภาคนะคะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ยกเว้นภาคเหนือตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆค่ะ ก็มาจากลมตะวันตกที่พัดผ่านนะคะ อุณหภูมิจะลดลงได้อีก 1-2 องศา ส่วนภาคใต้ตอนล่างมีฝนประมาณ 30% ค่ะ เน้นฝั่งตะวันออก และในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 มกราคม ลมหนาวระลอกใหม่ มาพร้อมกับคลื่นกระแสลมตะวันออกพัดผ่านตอนบนค่ะ ทำให้มีฝนได้นะคะ ประมาณ 20-40% และอุณหภูมิก็จะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส หลังฝนตกค่ะ และเตรียมลุ้นนะคะ ลมหนาวกำลังแรงอีกระลอกค่ะ หลังวันที่ 20 มกราคมค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มอ่อนกำลังลง ขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นค่ะ สำหรับยอดดอยของภาคเหนือ มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศา มีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะ ส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และวันนี้นะคะที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 11 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และมีหมอกบางในตอนเช้า และขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะ ขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรก จากนั้นค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก อุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยค่ะ บริเวณยอดดอยของภาคเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด มีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ สำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลง แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ ลมหนาวอ่อนกำลังลงนะคะ อย่างต่อเนื่องทำให้ทุกภาคมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ยกเว้นภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่น ก็เนื่องมาจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดผ่านค่ะ กับมีฝนในช่วงวันที่ 12-17 มกราคม ในภาคเหนือ ภาคกลาง จากแนวลมสอบ ลมหนาวกำลังปานกลาง ระลอกใหม่จะลงมาในวันที่ 14-17 มกราคม อุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียส และจากนั้นค่ะ มีลมตะวันตกกับลมหนาวที่จะลงมาหลังวันที่ 19 ถึง 25 มกราคม อุณหภูมิก็จะลดลงได้อีกนะคะ ประมาณ 3-6 องศาเซลเซียส แถมยังมีฝนเกือบทุกภาคค่ะ ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ รอติดตามข้อมูลนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย